สวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณนุชอีกแล้วนะคะ ในวันนี้นะคะครูจะมาชวนเด็กอ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษกันค่ะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะ ก่อนอื่นเลยเด็กๆไปหยิบหนังสือ Standard เอ บี ซี เล่มนี้มาเลยนะคะ ยังไม่พอค่ะ สมุดกราฟเล่มเขียวด้วยค่ะ ยังไม่พออีกนะคะ อย่าลืม เตรียมดินสอยางลบมาด้วยนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วตามครูนุชมาอ่านและเขียนด้วยกันเลยค่ะ
เอานะคะเด็กๆ เปิดภาษาอังกฤษหน้า ยี่สิบเก้า เจอหรือยังคะ เจอแล้วใช่ไหมคะ เรามาดูภาพแรกก่อนเลย เป็นภาพอะไรเอ่ย เป็นภาพค้างคาวนะคะ ภาพที่สองเป็นภาพกระดิ่ง ภาพที่สามเป็นภาพอะไรคะ บ่อน้ำ ภาพนี้เป็นภาพอะไรเอ่ยเด็กๆ ภาพแมว เอาเรามาดูกันนะคะว่าภาพจะตรงกับคำศัพท์ว่ายังไงกันค่ะ มาดูภาพแรกนะคะ ค้างคาว สะกดว่าไงคะเด็กๆอ่านตามครูนุชนะคะ B A T bat ค้างคาว เด็กๆอย่าลืมเขียนคำอ่านลงไปด้วยนะคะ คอ อางอ คาง ไม่โท ค้าง คอ อาวอ คาว ค้างคาว มาดูภาพต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรคะ กระดิ่ง อ่ะ ตรงกับภาษาอังกฤษว่าไงคะ เด็กๆอ่านตามเพื่อนนะคะ B E L L bell กระดิ่ง อ่า เด็กๆเขียนตรงนี้นะคะ ก ลอ อะ กระ ดอ อี งอ ดิ่ง ไม่เอกดิ่ง กระดิ่ง อ่ะ คำต่อไปค่ะ ภาพอะไรเอ่ย บ่อน้ำ ตรงกับภาษาอังกฤษว่า well อ่ะเด็กๆสะกดตามนะคะ W E L L well บ่อน้ำ เด็กเขียนมาตรงนี้นะคะ บอ อบอ ไม่เอก บอ นอ อำ นำ ไม่โท น้ำ บ่อน้ำ ต่อไปค่ะ เป็นภาพอะไรเอ่ย แมว ตรงกับคำอ่านว่า cat C A T cat แมว อ่า เด็กๆเขียนแมวนะคะ มอ แอ วอ แมว อ้าว เรามาอ่านทบทวนกันอีกครั้งนะคะเด็กๆ B A T bat ค้างคาว ค่ะ คำต่อไปค่ะ B E L L bell กระดิ่ง คำต่อไปนะคะ W E L L well บ่อน้ำ คำต่อไปค่ะ C A T cat แมว เด็กๆเก่งกันมากๆเลยนะคะ ยังไม่เสร็จแค่นี้นะคะ เด็กๆไปหยิบสมุดกราฟมารอครูนุชเลยนะคะ เอาละค่ะเด็กๆ เรามาเขียนคำศัพท์กันนะคะ วันนี้คุณนุชจะให้เด็กๆแปลเป็นภาษาไทยค่ะ เด็กๆเขียนตรงนี้เลยนะคะ อ่า ปอ ลอ แอ แปล ปอ เอ นอ เป็น พอ อา พา สอ อาสา ทอ อะยอ ไทย แปลเป็นภาษาไทย ข้อหนึ่งนะคะ เขียนนอกเส้นตรงนี้เลยค่ะ ข้อหนึ่ง เราจะเขียนคำว่า bell bell B E L L bell นะคะอ่ะเด็กๆทำเครื่องหมายให้ตรงกับข้างบนเลยนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ข้อสองค่ะ ลอกโจทย์ไว้ก่อนนะคะ ข้อสอง cat C A T cat เครื่องหมายให้ตรงกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อสาม เดี๋ยวเขียนเลขสามไว้นอกเส้นเหมือนเดิมค่ะ W well นะคะ เขียนช่องเดียวค่ะ W E L L well อ่ะ เครื่องหมายให้ตรงกันนะคะ อ่า ต่อไปค่ะ ให้นับมาตรงนี้ค่ะเด็กๆ ให้ตรงกับตรงสระอานี้ก็ได้ค่ะ bell B E L L bell แปลว่าอะไรคะ ได้ยินตอบเด็กตอบมาว่ากระดิ่ง ใช่แล้วค่ะ ก ลอ อะกระ ดอ อี อ ดิง ไม่เอกดิ่ง กระดิ่ง ต่อไปค่ะคำว่า cat แปลว่าอะไรนะคะเด็กๆ ได้ยินเด็กบอกว่าแปลว่าแมว เก่งมากค่ะ เด็กๆเขียนให้ตรงเลยเลยนะคะ มอ แอ วอ แมว ต่อไปค่ะ ข้อสาม well แปลว่าอะไรนะคะ well บ่อน้ำ เยี่ยมมากเลยค่ะเด็กๆ บอ อ บอ ไม้เอกบอ นอ อำนำ ไม้โทน้ำ บ่อน้ำ เอาเรามาอ่านทบทวนกันนะคะ B E L L bell กระดิ่ง เก่งมากค่ะ ต่อไป C A T cat แมว ข้อต่อไปนะคะ W E L L well บ่อน้ำ เด็กๆเห็นตรงดอเด็กไหมคะ เหมือนเดิมค่ะ ให้เด็กเขียนชื่อของตนเองแล้วก็นามสกุลลงไปนะคะ ใครเป็นเด็กชายก็เติมชอช้างลงไป แล้วก็ชื่อของตนเองนะคะ ใครเป็นเด็กผู้หญิงเติมยอหญิงลงไป แล้วก็ชื่อนามสกุลของตนเองนะคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆเขียนได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณคงต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ